อยากเล่นกับพี่ทำไงก็เข้ามาดีครับน้อง
พี่ช้างครับ เมื่อผมไปแจ้งความตำรวจให้ผมเขียนคำร้องในกระดาษ
ครับ
ผมควรเขียนทำนองไปด้วยไหมครับ
เขียนไปด้วยเลยก็ได้ครับ
เข้าใจจังหวะ
ใช่ นั่นแหละครับ ถูกต้องมากครับน้องเก่งมากเก่งมากนะครับผมไปแจ้งความนะครับผมเขียนคำตำรวจให้ผมเขียนคำร้องในกระดาษผมควรเขียนทำนองไปด้วยดีไหมครับ จัดไปน้องชายพี่ เล่น Roblox ก่อนโอเคปะ
4อาหารที่คุณไม่ควรกินแต่ยังมี
1
คนส่วนใหญ่ที่กินอยู่1 บาทเครื่องซักผ้า2ทีวี3คอมพิวเตอร์4ผงซักฟอก
เฮ้ยกูพี่ก็คิดว่าจะสาระนะเว้ยน้องชาย โอ้โหไอ้นี่มึงสุดยอดเลยเว้ยนึกว่าจะสาระนะเว้ยมาเป็นชุดเป็นโอ้โหนึกว่าสาระที่ไหนได้แม่งพูดไปเรื่อยสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ
พี่ช้างคะแมวหนูเป็นอะไรไม่ลองฟังเสียงหน่อยค่ะเป็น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 
อะไรเนี่ย
เป็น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 
อะไรกันครับเนี่ย
เป็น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 
สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ
พี่ช้างครับขอกำลังใจหน่อยครับช่วงนี้เรียนหนักมากครับ
ครับ เป็นกำลังใจให้
เรียนไปยกดัมเบลไปเหนื่อยสุดๆเลยครับ
โอ้ย เฮ้ย โอ้โหพี่ครับผมขอกำลังใจหน่อยครับช่วงนี้เรียนหนักมากผมเรียนยกดัมเบลดีเว้ย มา
วันวาเลนไทน์อีกไม่กี่วันผมยังไม่มีแฟนเลยอยากมีแฟนอยากสมหวังกับความรัก
มาหาพี่เนี่ยมา
งั้นเอามุงมาเป็นแฟนกูหน่อย
เดี๋ยวกูสนองให้
ระวังตัวไว้ให้ดี
ชัดไหม
พี่ช้างครับขอดูน้องชายทำไงดีครับผมเป็นลูกคนเดียว
พี่เป็นลูกคนเดียวเหมือนกันครับน้องไม่มีน้องชายครับ พี่เป็นลูกคนเดียวเหมือนกันครับไม่มีน้องชายเหมือนกันนะครับน้อง คนดู เห็นไหมครับ
สวัสดีผมโดมินิกโทเรโต้ตอนนี้ยางแบนผมต้องการ300เพื่อไปยางแล้วเดี๋ยวผมจะแข่งรถ1/4ไมล์หน้าบ้านคุณ
โอ้โหโดมินิกโทเรโต้ขอ300ทูเพื่อเอาไปปะยาง
สีอะไรดูโง่ที่สุดติ๊กตอก
สีอะไรวะ
ติ๊กตอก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 เฉลยสีหน้าอย่างมึงตอนนี้ไงไอคูวาย
เอาเฮ้ยมันไม่เกี่ยวครับ มันไม่เกี่ยว
ใช่ครับ
สวัสดีครับ โดดอะไร
โดดดงละดิโดดีดงจะด่ากูทำไมเนี่ยไอเว่นนี่
เอาขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ แดง
โปยิง200แล้วไม่ตาย
พี่ช้างค่ะเล่น Free Fire ด้วยค่ะแต่เกมนี้มีไว้ให้ขีดสมองเล่นนะคะไม่ใช่ลิง
เฮ้ยน้องพี่ก็มีสมองเหมือนกันครับมันแค่โปรครับฝั่งตรงข้ามอ่ะ
แล้วครับพี่ชาย
มันโปร
ใช่มันโปร
ผม
ก็ว่างั้นครับพี่
มันโปรเนี่ย ดาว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 เก่งมากน้องเอากูแตกชุบพี่ด่วนใต้วอชุบพี่
ไม่ได้เก่งเลยซ้ำหมาทำทรงไปยิงหัวเขาแต่โดนเขาสวนเทปร้องหาอีเออร์หนูด่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ
มันเจอแคน PS ครับน้อง ใช่มันเจอแคน PS พี่เลยไม่ยังแบบยังไม่ยังมันเลยไม่ไหวอ่ะ แต่พี่เอาจริงเอานะต่อจากเนี้ยพี่ไม่ออมมือให้แล้วนะถูกต้องครับถูกต้องครับ
มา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 หมูเด้งมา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 หมูเด้งมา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 หมูเด้งมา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 แม่มึงสิ
แม่มึงอ่ะเอ้า โอ้ยมันจะแตกอยู่แล้วเฮ้ยโดเนทมันจะปั่นทำไมเนี่ย ไอโดเนทมันปั่นเนี่ยพี่แตกเลยเนี่ยน้องชาย มันปั่นพี่เมื่อกี้มันปั่นพี่นะมันโอ้ สามัคคีก็หน่อยดีวะเพื่อน
ดูไลฟ์อยู่นะ
โอเคน้อง
ที่จริงมันไหวค่ะแค่เมืองโง่เฉยๆพี่เดินก็ไม่ตรงจะไปสู้พลังเขาได้ไงไอคน
เฮ้ย
หยอกหยอกนะคะ
ครับ โอ้โหน้องก็หยอกพี่แรงเกิน เนี่ยมาดิ มาเริ่มดูดแล้วเริ่มดูดแล้ว
แหมเดี๋ยวนี้มาเล่นฟรีไฟ
เออ
แล้วไม่กลับไปเล่น Roblox แล้วฮ่าฮ่า
เล่น เล่นครับเล่นครับแหมก็เล่น Free Fire บ้างมันจะเป็นอะไร หันกลับมามันไม่ดินน้ำมันนะมันดินน้ำมันตรงไหนเนี่ย
ดีแล้วมาเล่นเกมยิงปืนเงาเล่น Arena Breakout ได้เปล่า
เฮ้ย
หรือจะเป็น Warzone PUBG Delta Force แค่ลองมาเล่นดูอยากเห็นอะ
อยากเล่น Free Fire Free Fire เกมดีเกมดัง เออ Delta Force Delta Force อะไรเนี่ย Free Fire โหลดชุดหน่อย
มาแล้วจ้า
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับ แฟชั่นคอลเลกชัน